ซีศิวัฒน์กลายเป็นพระเอกตัวอย่าง ซีศิวัฒน์อยู่ในวงการนี้มานานมากๆ จนตอนนี้อายุก็ถือว่าเยอะขึ้นเรื่อยๆ จึงได้ผันตัวมาเป็นพิธีกร และซีศิวัฒน์ก็ทำได้อย่างน่าเหลือเชื่อ กับรายการต่างๆที่ได้รับโอกาสจากผู้หลักผู้ใหญ่ และความไว้วางใจให้มาเป็นพิธีกร ตอนนี้เขาจึงกลายเป็นพิธีกรที่ดังระดับประเทศไปแล้วสำหรับผู้ชายคนนี้ แต่ก่อนเขาก็เคยเป็นพระเอกดังที่หลายคนก็คุ้นหน้าคุ้นตากันดี กับบทบาทต่างๆ ที่ซีศิวัฒน์เป็นพระเอก ไม่ว่าจะเป็นบทบู๊ดุเดือดก็ได้รับการแสดงฉากนี้มาแล้ว เรียกได้ว่าแสดงได้อย่างเมามันไม่เป็นสองรองใคร ฝีมือการแสดงที่ทุ่มเทสุดตัวให้ผลงานของเขาออกมาดีที่สุด ถึงแม้ทุกวันนี้จะมีครอบครัวแต่งงานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ถือว่าเป็นครอบครัวที่อบอุ่นมากๆ และเป็นที่รักของวงการเสมอค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อที่ท่านจะไม่พลาดคลิปข่าวสารสำคัญต่างๆ ให้ท่านได้รับชมได้ทันท่วงที ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะคะ